ถึงป่าเห็ดแล้วเพื่อนๆมาส่องเห็ดต่อ มาส่องเห็ดดำต่อนะทุกคน หลังจากห่างหายไปนานเนาะ ไม่ได้มาเก็บ เป็นอาทิตย์เลยเพื่อนๆตั้งแต่ คลิปล่าสุดนะ <laughs> ก็เลยแบบว่าเพิ่งมาเนาะ มาดูว่ามันวายหมดยังก็ยังพอมีให้เก็บนะทุกคนนี่อยู่ตรงนี้เห็นปะ นี่เห็ดดำเห็ดโคนฝรั่งนะทุกคน มาดูว่าเห็ดมันเป็นยังไงบ้าง <laughs> มันก็แบบว่ามันก็เริ่ม เริ่มแบบว่า เน่าเนาะเพื่อนๆมันก็เริ่มวาย เพราะว่าฝน ฝนไม่ตกเลยนะเพื่อนๆดินแห้ง ดินแห้งเห็ดก็ไม่ขึ้นนะ ตอนนี้ เห็ดมันเริ่มวายนะ <laughs> จะไม่เลือกมาก <laughs> เห็ด เห็ดบานก็จะเอาเนาะ ถ้ามันยังโอเคอยู่ก็เอาหมดนะ ถ้าตอนมันเยอะๆเราก็จะเลือกได้นะทุกคน เราก็จะเลือกเอาแต่ดอกสวยๆพอตอนมันใกล้จะหมดนะ มันจะไม่มี <laughs> เห็ดแบบไหนก็เอานะถ้ามันไม่เน่า <laughs> นี่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเก็บเสร็จก็ต้องลุ้น <laughs> แต่ว่าตรงนี้มันโอเคอยู่ตรงนี้ดินมันชื้นนะเพื่อนๆมันก็เลยแบบดูอิ่มน้ำหน่อย ถ้าตรงไหนดินมันแห้งมันก็จะเหี่ยวนะ เห็ดวันนี้จะไม่ได้ไม่สะใจคนดูนะเพื่อนๆเพราะว่าเห็ดมันไม่ได้เยอะ เห็ดมัน ไม่ใช่ว่ามันไม่เยอะแต่ว่าเห็ดมันเน่าเยอะ พี่แดงก็เลยไม่ไม่เก็บให้ดูนะ เนี่ยตรงนี้หลายดอกเลยตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้มี พอได้เก็บอยู่ตรงนี้เพื่อนๆดอกไม่เน่าดอกใช้ได้ดอกสวยอยู่ ดอกอวบๆอยู่ เห็นไหมดอกอิ่มน้ำอยู่ นี่ วันนี้พี่แดงคิดว่ามัน <laughs> คิดว่าไม่น่าจะได้หนึ่งคลิปนะวันนี้ เพราะว่า เจอแต่เห็ดเน่า โอเคมาเจอตรงนี้ก็พอ พอได้ชื่นใจอยู่ทุกคน เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้มีอยู่สามดอกนะ มีสามดอกอวบๆ เดินเหยียบ <laughs> เดินเหยียบเละไปหลายดอกเลยทุกคน มันมองยากอะทุกคน เก็บตัวเพื่อนๆที่เดียวกันนะ ที่เดียวกัน อุ้ยนึกว่าจะไม่ได้แล้ววันนี้ ดอกยังสวยอยู่ยังไง บานแล้วแต่ว่าก็ไม่ถึงกับ เน่าเนาะ ตอนแรกพี่แดงนึกว่าจะไม่ได้หนึ่งคลิปแล้ววันนี้ เพราะว่า ถ้าไม่ได้หนึ่งคลิปก็ไม่จะไม่ตัดต่อ <laughs> ไม่เอานะเพื่อนๆ อันนี้ตรงนี้มีให้เก็บเยอะเลย มีให้เก็บหลายดอกเลย คอยดูว่ามันจะเต็มตะกร้าไหม <laughs> คอยดูว่า จะได้เต็มตะกร้าไหมวันนี้ อุ้ยตรงนี้เยอะเลยทุกคน เห็นไหม เห็นไหมได้หลายดอกเลยตรงนี้ เห็นไหมเพื่อนๆที่อยู่ใต้หญ้า ตูอยู่ใต้หญ้าดำๆเนี่ย เห็นไหม อุ้ยดอกสวยอยู่ดอกสวยอยู่ ดอกสวยอยู่เห็นไหม อันนี้แตกแต่ว่ากินได้อยู่ นี่ ตรงนี้มีสองดอกนะจ๊ะ ตรงนี้มีสองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวมารวมกันดูได้กี่ดอก เจออีกเจออีกทุกคน อุ้ยวันนี้นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะทุกคน นึกว่าจะกินแห้วแล้ววันนี้ นึกว่าจะกินแห้วแล้ว ก็ยังพอมีให้เก็บนะทุกคน เยอะเลยตรงนี้ ถึงมันจะได้ไม่ไม่เป็นพวงนะเพื่อนๆเหมือนคลิปโกนๆนะ แต่ว่ายังมีให้เก็บอยู่นะดอกสวยเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเพื่อน เห็นไหมดำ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 น้อยๆนี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยดอก <coughs> ดอกประมาณนี้จะอร่อย อุ้ยถ้าฝนตกนะเพื่อนๆเก็บยันธันวาเลยนะดอกไอเห็ดเนี่ย <laughs> ฝนมันไม่ตกไงมันก็เลยไม่ค่อยขึ้น นี่ นี่อีกดอกนึงเนี่ยอุ้ยดอกงามเลยเห็นไหม เนี่ยดอกนี้พอกินเลย นี่อุ้ยไม่ไม่คิดว่าจะเจอนะเพื่อนๆ พี่แดงแบบเจอแต่เห็ดเน่าไงวันนี้ พอเจอมันก็เจอเลยเจอที่เดียวเลยนั่งเก็บอย่างเดียวเลยเพื่อนๆมันจะไม่ได้แบบว่าเป็นพวง เหมือนคลิปก่อนๆแต่ว่ามันก็มีให้เก็บนะทุกคนเห็นไหม เจอดอกสวยด้วยเห็นไหมดอกอวบ ดอกอวบๆเลยเดี๋ยวเราไปค่อยตัดขากันเนาะ นี่ โอเคใช้ได้อยู่ ดอกนี้อวบ ดอกนี้อวบอวบเลย เดี๋ยวจะเอาไปรวมกันให้เพื่อนๆดูว่าได้เยอะขนาดไหน เห็นไหมทุกคนมองยากไหม มองยากเนาะเห็นไหม ตรงนี้หลายดอกเลยทุกคน ดอกสวยๆเลย ดอกสวยๆอวบๆเลยทุกคน เห็นไหม เห็นไหม นี่ มองยากไหม <laughs> มองยากมากเลยนะเห็ดเนี่ย ตาไม่ดีเหยียบ เหยียบเละหมด มีใครเห็นกับพี่แดงไหม <laughs> มีใครเห็นไหมเนี่ย นี่ นี่ อุ้ยเยอะเลยตรงนี้ ยิ่งแหวกยิ่งเจอตรงนี้ นี่ ยิ่งแหวกยิ่งเจอนะตรงนี้ เจอเยอะเลย และดอกสวยด้วยนะทุกคน มีใครเห็นกับพี่แดงไหมเนี่ย <laughs> มีใครเห็นไหม ตอนแรกมองไม่เห็นนะทุกคน นึกว่าจะกลับบ้านมือเปล่าแล้ววันนี้ พอไม่เจอ เจออยู่ที่เดียวนี่นะ เออ เนี่ยดอกสวยมากเลย ดอกอวบนี่ มีใครเห็นไหมเนี่ย <laughs> มีใครเห็นกับเราไหมเนี่ย นี่เป็นเห็ดที่พี่แดงเก็บ เมื่อกี้นะ มองเมื่อกี้มองเดียวนะเพื่อนๆ แล้วเห็ดดอกสวยมากเลย เพราะว่า เขายังไม่ นี่เขายังอ่อนอยู่นะเพื่อนๆ ดอกอวบๆเลย ตอนแรกพี่แดงนึกว่าพี่แดงจะไม่ได้แล้วหนึ่งคลิปนะวันนี้ พอมาเจอตรงนี้ โอ้ยดีใจหลาย อันนี้เห็ดโคนฝรั่ง หรือว่าเห็ดดำเนาะ วันนี้ อันนี้ในตะกร้าที่เก็บก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆ เก็บก่อนหน้านี้ แต่ตรงนี้มองเดียว มองเดียวกันเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาเก็บใส่ตะกร้ากันนะทุกคน เก็บใส่ตะกร้ากันนะจ๊ะ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ วันนี้ กลับบ้านแล้ว จะแวะไปสวนด้วย วันนี้ก็เลย ได้ประมาณนี้นะ ไม่เต็มดีหรอกเพื่อนๆ แต่ว่า แต่ว่าได้ดอกสวยๆ ตอนแรกมีแต่ดอกเหี่ยวๆ พอมาเจอตรงนี้ดอกสวยเลย ได้ดอกสวยเลยตอนนี้ วันนี้ไม่ได้นินทาฝรั่ง <laughs> ฝรั่งก็มาเก็บนะเพื่อนๆ ฝรั่งเดินเหยียบเต็มเลยเพราะว่าเห็ดมันเน่าแล้วเนาะ เตะกระจุยกระจายหมดฝรั่งเก็บเห็ด <laughs> ประมาณนี้นะตรงนี้ นี่ได้เยอะนะเห็นอย่างเงี้ยได้เยอะนะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่แดงมาอยู่ที่สวนแล้ว เก็บเห็ดเสร็จก็มาสวน ให้ดูดอกไม้สวยมาก <laughs> สะออนมากดอกไม้เนี่ย ไม่สวยสวยจริงๆเลย ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไร แต่ว่ามันสวยมากเลย นี่สวนพี่แดง <laughs> นี่สวนคือสวนนะ ไม่ใช่ป่าดงดิบ <laughs> ไม่ใช่ป่าดงดิบมันเป็นสวนนะจ๊ะทุกคน ไม่ได้ยังไม่ได้ถางหญ้าออกเลย เต็มมีแต่หญ้า วันนี้ว่าจะมาเก็บพริกนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูเห็ด ให้ดูเห็ดพี่แดง วันนี้ได้ไม่เต็มตะกร้านะเพื่อนๆ แต่ก็ได้อยู่สองสามแกงเนี่ย ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคน ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่แดงก็จะขอตัวกลับ ไอ้มาไปเก็บพริกก่อนนะ แล้วก็จะกลับบ้านเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า